เมืองที่ห้ามพูดโกหก มิฉะนั้นจะไม่มีวันกลับออกมาได้อีก การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางเข้าไปในป่าลึก ระหว่างทางเขาได้หลงเข้าไปในเมืองลึกลับแห่งหนึ่ง ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาอย่างมิดชิดเมืองนั้นชื่อว่าเมืองลับแล เมืองนี้มีกฎข้อเดียวที่เคร่งครัดมากคือ ห้ามพูดโกหกโดยเด็ดขาด ผู้ใดโกหก จะไม่สามารถออกจากเมืองนี้ได้อีกเลย ชายหนุ่มได้พบกับหญิงสาวชาวเมืองหน้าตางดงาม และทั้งสองก็ตกหลุมรักกัน ต่อมาเขาได้แต่งงานและใช้ชีวิตอย่างสงบในเมืองนั้น พร้อมมีลูกด้วยกัน แต่วันหนึ่งชายหนุ่มรู้สึกคิดถึงแม่ของตนอย่างจับใจ จึงขออนุญาตภรรยาและชาวเมืองเดินทางกลับบ้านเพื่อเยี่ยมแม่ ชาวเมืองลับแลจึงอนุญาตให้เขาออกได้แต่มีเงื่อนไขว่า ห้ามนำสิ่งใดจากเมืองลับแลออกไป เขารับปากและเตรียมตัวเดินทาง ก่อนออกเดินทางภรรยาได้มอบของกินใส่ห่อผ้าให้ไป เมื่อชายหนุ่มกลับถึงบ้านแม่เขาเปิดห่อออกและพบว่าเป็นผลไม้แปลกตาคนในบ้านถามว่า ลูกไม้อะไร ชายหนุ่มกลัวแม่จะไม่เข้าใจเลยโกหกไปว่าเป็นของจากป่าธรรมดาแถวนั้น นั่นเองคำโกหกคำเดียวทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องลั่นทั่วบริเวณ ทันใดนั้นเมืองลับแลหายวับไป ชายหนุ่มไม่สามารถกลับเข้าไปในเมืองนั้นได้อีกตลอดกาล